ยืนยันว่าไม่ต้องกดลิงก์ไม่ต้องโหลดแอปอะไรทั้งสิ้นก็ดูดกันได้สมัยนี้มันไม่มีการส่งลิงก์ให้กับคนไทยแล้วแล้วก็ไม่มีต้องให้กดเลข9หรืออะไรพวกนี้แล้วครับโหลดแอปก็ไม่มีโหลดแอปไม่ต้องเพราะว่ามีแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวครับเครื่องตัวนี้ครับที่ผมได้พยายามสอบถามเพื่อร่วมงานนะครับเขาบอกเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องดูดเงินครับมันจะดูดเงินได้70บัญชีต่อวันครับก็คือว่าแค่ลูกค้ายืนยันตัวตนครับมันจะมีคนทํางานอยู่หลังบ้านคอยเข้าสู่ระบบบัญชีของเราทั้งหมดครับ แต่ว่าคนที่ควบคุมเครื่องเนี่ยไม่ใช่คนไทยเป็นไม่ใช่ครับเป็นคนจีนครับพยายามอย่าไปไปตอบรับครับโดยการบอกไม่ไม่ไม่แล้วก็วางสายไปอะไรประมาณนี้ครับอย่าไปคุยนานพี่เพราะว่าระบบพวกนี้มันจะไม่ทําการตัดสายนอกจากคุณพี่จะทําการตัดสายเขาเองเครื่องที่ผมเห็นนะครับที่ผมรับทราบมาคือเขาซื้อมาในราคาครับ400ดอลลาร์ ก็เปรียบเทียบแล้วก็ประมาณไม่ใช่4ล้านด้วยสี่ล้านดอลลาร์ครับเปรียบเทียบก็ประมาณ1 2อล้านครับถึง130ล้านต่อเครื่องทั้งหมดมันมีสเครื่องครับก็คือว่าการทํางานของเครื่องนี้ครับผมก็คือว่ามีข้อมูลของคุณของของคุณของคุณพี่เนี่ยครับทั้งหมดแล้วและทีเนี้ยผมต้องการโทรมาเพื่อให้คุณพี่ยืนยันก็คือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนการเราจะทําการยืนยันเลขบัตรประชาชนครับคือเวลาคนไทยนะครับไปทําธุรกรรมต่างๆครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับ การเปิดบัญชีก็ต้องใช้แบบประชาชนเพราะเลขบัญชีกับเลขบแบบจำตัวประชาชนจะผูกด้วยกันครับพอเราได้เลขแบบจำตัวประชาชนนี้มาแล้วครับก็คือว่าให้ลูกค้ายืนยันตัวตนครับว่าเลขแบบจำตัวประชาชนนะครับถูกต้องหรือเปล่าผมก็จะทําการถามว่าเลขประชาชนของคุณนะครับถูกต้องหรือเปล่าตรงนี้เขาก็จะบอกอ่าใช่ครับแล้วคุณติดต่อมาจากไหนอะไรยังไงผมก็ทําการอ้างว่าผมติดต่อมาสมมุติครับจากปปงอ DSI นะครับ จากกรมศุลกากรนะครับหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พยายามจะถามเพราะว่าบัญชีของคุณเนี่ยใช่เ,เลขบัญชีนี้ไหมไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่าพอเขาบอกถูกต้องผมก็จะลุกเอาโทรศัพท์ที่ผมคุยกับลูกค้านะครับเข้าไปเสียบที่เครื่องตัวนี้ครับและเครื่องตัวนี้มันก็จะรันระบบของมันเองเลยครับแล้วก็จะมีคนทํางานหลังบ้านก็คือเป็นคนจีนนะครับคอยอยู่ข้างหลังเครื่องนี้แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่ครับทั้งหมดสี่เครื่องเครื่องก็สี่ตัว เวลาเราบอกข้อมูลพอลูกค้ายืนยันตัวตนเสร็จบอกใช่เราก็กด Enter มันก็จะส่งข้อมูลไปที่เครื่องและทางหลังบ้านก็จะทําการเจาะระบบหรือการแฮกโทรศัพท์เราครับเพื่อเข้าแอปสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ของเราเพื่อไปทําการดูดเงินในบัญชีออกมาแบบว่าดูดออกมาแบบว่าไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวครับคือว่าต้องหายอดให้กับทุนจีน,นครับต่อวันวันละร้อยห้าสิบล้าน,นครับต่อวันแล้วก็สายที่เขาให้เราโทรครับคือมีข้อมูลของ เป็นราชการของคนไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็ตามประชาชนบ้านเรือนทั่วไปที่มีการแบบมีการหมุนเวียนเงินในเงินบัญชีเยอะอะไรต่อเดือนนะครับเราก็จะทําการตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จเราก็จะโทรหาคนนี้เหมือนเขาเจาะจงมาให้แล้วครับแล้วให้เราแค่ทําการยืนยันตัวตนกับทางเราแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมครับชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีของธนาคารที่เราเอ่ยไปทั้งหมดนี่ก็จะดูดได้แค่ขอให้คุณพี่ถือสายรอแค่2อนาทีหรือ3นาทีแค่คุยกับเขาครับ เขาก็จะพ,พยายามเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นื่ๆออเพื่อให้เวลามันถึงกําหนดเขาประมาณนี้ครับแลวหลังบ้านก็จะทําการต่อโดยการแฮกระบบโทรศัพท์เราถ้าเป็นไอโฟนถ้าเกิดว่าถูกแฮกเข้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นว่าไอโฟนคุณไม่พร,ร้อมใช้งานหนึง่งนาทีถ้าเป็นแอนดรอยมันจะขึ้นว่าข้อมูลตรงนี้ไม่ถูกต้องโรดถือสายรอและโทรศัพท์เราจะทําอะไรไม่ได้เลยครับก็คือตอนนั้นนะครับแก๊งคอนเทนเตอร์ของเราครับได้ทําการเจาะระบบเรียบร้อยแล้วและทาการดูดเงินอยู่ แล้วพอคุณปิดเครื่องหรืออะไรเงี้ยเปิดออกมาปุ๊บเงินทั้งหมดนะครับจะหายหมดเลยงงที่หนึ่งทำไมต้องยืนยันตัวตนในเมื่อมีข้อมูลนี้มันก็เข้าไปเลยไม่ต้องโทรก็ได้สินั่นแหละคือสิ่งที่ผมก็ถามอยู่แต่น้องก็ยืนยันว่าจํำเป็นต้องใช้น้องเองตอบไม่ได้ไงใช่ครับออใช้เสียงครับเพราะบางธนาคารต้องใช้เสียงครับคือตัวเขาเองเขาก็สงสัยเหมือนกันแต่ว่าคนจีนบอกให้ทําแบบนี้เขาเองเขาวัามันก็ดึงได้เลยถูกไหมแต่ว่าตัวเขาก็สงสัยว่าทาไมต้องยืนยันในเมื่อมันดึงได้แต่คนจีนก็บอกว่า ให,ให้ทำตามแพทเทิร์นนี้อะไรเงี้ยครับน่าจะมีการเอาเสียงไปใช้ใช่ครับเอาเสียงไปใช้ในไม่รู้ว่าเอาไปใช้ในสถานที่ต่างๆหรือว่าในเหตุอื่นๆหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาผมมีหน้าที่คือเขาบังคับมาเลยว่าให้คุณทําหน้าที่นี้ลูกค้าทุกคนที่คุณเนี่ยโทรเนี่ยต้องให้เขายืนยันตัวตนของคุณเท่านั้น